มาที่กิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ที่จังหวัดหนองคายกันค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ ตามโครงการสร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้นโยบายรัฐบาล นโยบายจังหวัด แนวทางการปฏิบัติงานของผู้บริหาร นายสมภพ สมิตะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานจัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ ตามโครงการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้นโยบายรัฐบาล นโยบายจังหวัด แนวทางการปฏิบัติงานของผู้บริหารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของภาครัฐ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ระหว่างหน่วยงานราชการกับสื่อมวลชน ให้สามารถผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้มากขึ้นค่ะ
โดยมีกิจกรรมย่อยที่สำคัญนะคะ ประกอบไปด้วยกิจกรรมหน่วยงานเล่านักข่าวถาม ในประเด็นพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประเด็นพุทธวัตกรรม ประเด็นโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมไปถึงกิจกรรมรู้จักเขารู้จักเราที่เป็นการแนะนำตัวของสื่อมวลชนที่เข้าร่วมกิจกรรม และยังมีกิจกรรมผู้ว่าบอกกล่าวนักข่าวซักถาม นอกจากนี้นะคะ หัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมกิจกรรม ยังได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่และโครงการสำคัญที่จะมีการดำเนินการในปีงบประมาณ 2567 ด้วยค่ะ